เป็นอะไรฟรี ดูเครียดๆจังช่วงเนี้ย
เออ เครียดว่ะ ไปสมัครงาน สมัครงานก็ไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง ไปที่ตัวเมืองสุราษฎร์เขาก็ไม่รับไปที่บริษัทอะไรจำไม่ได้นี่บริษัทหนังสือ งานแล้วก็เขาไม่รับ แต่ อยากทำธุรกิจแต่ไม่รู้จะทำ ยังไง พอที่ มี ให้คำปรึกษาให้เราบ้างไหมว่าที่ไหนบ้างที่สามารถปรึกษาได้
เอาแบบนี้เลยฟรีเรามีรายการหนึ่งให้แนะนำให้ฟรีเข้าไปดู รายการ Business News เดี๋ยวฟรีลองไปดูนะเดี๋ยวเขาจะสอนเรื่องธุรกิจ
ได้ได้
งั้นเราไปดูกันเลย
ก็เอาสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับรายการ
Business News.
Business News เราก็จะมาคุยเรื่องทำธุรกิจนะคะ ก่อนที่เราจะมารู้จักธุรกิจนะคะ ไปพักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ
มาแล้วครับ สินค้าราคาประหยัดสวนกระแสเศรษฐกิจในยุคของแพงแต่เราขายถูกทุกชิ้นนะครับ เชิญครับ เชิญแวะชมสินค้า แวะสอบถามกันก่อนได้ สินค้าคุณภาพดีทุกชิ้น ขายถูกสุดๆ ในราคาเพียง 20 บาท 20 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานปากกา ของเล่นเด็กก็มี กรรไกร น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างจาน สมุดดินสอ ขายกันในราคาเพียง 20 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นทัพพี ช้อนที่เปิดขวด ผ้าเช็ดมือ กระดาษทิชชู่ สินค้าเบ็ดเตล็ดอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย เชิญนะครับ
จบปริญญา ลูกจ้างคนจนพูดได้แต่คำเนี้ยแจ๋วครับพี่ดีครับท่านผ่านครับผมเหมาะสมครับเจ้านายหนักก็สู้
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญแวะสอบถามกันก่อนได้นะคะ พบกับของดี ของถูก แต่ขายเพียง 20 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เราช่วยคุณประหยัดแบบสบายกระเป๋า สินค้าทุกชิ้นขายเพียง 20 บาท 20 บาทเท่านั้นนะคะ เชิญแวะดูก่อนได้ค่ะ ช้าอด หมดแล้วหมดเลยนะคะ ทุกอย่าง 20 บาทเท่านั้นค่ะ
แจ๋วครับพี่ดีครับท่านผ่านครับผมเหมาะสมครับเจ้านายหนักก็สู้เอาเบาก็สู้ นายใช้ทำต้องทำไม่ลังเล แจ๋วครับพี่ดีครับท่านผ่านครับผมเหมาะสม ครับเจ้านายบ่นไม่ได้ ตายไม่ได้
มาถึงช่วงนี้นะครับ มีอีเมลจากทางบ้านส่งมายังรายการว่าจะประกอบธุรกิจอะไรแต่ยังไม่แน่ใจ จะประกอบธุรกิจระหว่างธุรกิจคนเดียวธุรกิจห้างหุ้นส่วนจำกัดและบริษัทจำกัด
ค่ะและเชื่อ ค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็อยากทราบกันแล้ว งั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
เลยครับผมพิธีกรภาคสนาม วันนี้เรามาที่สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครับ เราจะมาให้คำตอบกับท่านผู้ชมที่ถามมายังรายการ และเรา จะไปหาผู้รู้ที่ให้คำตอบให้แก่เรา ไปเลยกันเลยครับ ครับตอนนี้เรา มาอยู่กับคุณไพศาล นักวิชาการพาณิชย์ผู้ชำนาญการครับ ครับ คุณไพศาลครับพอดี วิธีการจดทะเบียนต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับคือธุรกิจมีหลักๆคือ3อย่าง อย่างแรกก็คือกิจการคนเดียว ที่สองห้างหุ้นส่วนจำกัดก็อันที่สามคือบริษัทจำกัด
แล้วกิจการคนเดียวต้องทำยังไงครับ
กิจการคนเดียวซึ่งเป็นกิจการที่ตัดสินใจคนเดียวเป็นเจ้าของคนเดียว มี หนี้สินและกำไรคนเดียว มันเป็นบริษัทที่ง่ายและ เป็นกิจการที่ เขานิยมกันมากในปัจจุบัน แล้วก็ กิจการ ห้างหุ้นส่วนจำกัด
ถามแล้ว มันบอก
ครับแล้วกิจการคนเดียวอย่างเช่นมีอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายอย่าง ก็อย่างเช่นกิจการครอบครัวกิจการที่ผู้คนเริ่มทำใหม่ๆอย่างเช่นที่นักศึกษาจบใหม่ๆแล้วก็เริ่มกิจการ
แล้วส่วนใหญ่ กิจการแบบนี้เขาจะเริ่มทุนเยอะไหมครับ
ทุนเยอะไหมทุนแบบก็ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าแหล่งทุนเหมือนว่าการกู้ยืมนั้นมันจะยากหน่อย บางทีแบบการน่าเชื่อถือมันไม่ค่อยมีเครดิตน้อยพวกนี้
อ๋อ น้อยใช่ไหมแต่เปิดกิจการง่ายใช่ไหม
ครับผม เปิดง่าย
รู้สึกว่าถ้าเรามีความคิดจะเปิดมีทุนก็สามารถเปิดได้เลยใช่ไหม
ก็สามารถเปิดได้อยู่ที่กิจการของเราว่า เอนั้นสามารถเป็นทุนพอไหมสำหรับกิจการของเรา
ก็เป็นกิจการที่น่าสนใจนะ
น่าสนใจอยู่
แต่อยู่
แต่ว่ากำไรกับหนี้สินต้องรับผิดชอบคนเดียว ในส่วนนี้
ครับ
มันจะหนักที่หนี้สินนั่นแหละ
แต่กำไรเราก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานใช่ไหม
มันก็โอเคแน่นอน
แน่นอน มันได้ได้ได้ปั๊บเราก็ได้คนเดียวปั๊บเลย
ใช่ใช่ได้คนเดียว
ไม่ต้องแบ่งใครใช่ไหม
ถ้ามีหนี้ก็แบกคนเดียว
แบ่งคนเดียวโอ้
แบกคนเดียวเหมือนกัน
งั้นมันก็มีความเสี่ยงเยอะแต่ก็
ก็ มีความเสี่ยงนั่นแหละ
เสี่ยงความเสี่ยงเยอะแต่ ผลกำไรมันก็เยอะ
มันก็มีเหมือนกัน
อะไรอะไรที่มีความเสี่ยงเยอะมันก็
ใช่ใช่
อืม ครับแล้วก็ประเภท ห้างหุ้นส่วนจำกัดนี้ มันเป็นยังไงบ้างครับ
คือในส่วนนี้ของห้างหุ้นส่วนก็จะมีเริ่มตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ครับ
แล้วก็ จะเพิ่มข้อดีข้อเสียแบบนี้มันก็เพิ่มจาก คนจากกิจการคนเดียวมานิดนึงเขาว่าจะมีความหลากหลายในการบริหาร
อ๋อ บริหาร
แล้วก็จะมี
การ
ช่องทางในการหาเงินทุนแหล่งเงินทุนอย่างเช่นการไปกู้มันเพราะ
มัน
ห้างหุ้นส่วนนี้มันจะมีเครดิต ดีกว่ากิจการคนเดียวมานิดนึง ครับผมมีความน่าเชื่อถือในการกู้ยืมจากธนาคารว่าแหล่งเงินจากข้างนอกได้ดีครับ
คือกิจการคนเดียวนี้มันดีตรงที่ว่ามันสามารถ หาแหล่งเงินทุนได้ง่ายกว่ากิจการคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
การกู้ยืมก็ มันง่ายขึ้น
มันก็ง่ายครับ
แล้วส่วนในนั้นการบริหาร มันมีความแตกต่าง
การบริหารมันก็แน่นอนมีความหลากหลายไงมันเป็นห้างหุ้นส่วนมันก็มีหลายๆคนมาอยู่ในที่เดียวกัน
หลายหลายหลายคน อืม คือไม่
มันก็
คืออย่างน้อยต้องสองคนขึ้นไปเจ็ดคนแปดคนก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมได้ครับ
อ๋อ
ก็มีความหลากหลายในการบริหารแต่ว่าบางทีมันก็มีการ ขัดกันบ้าง
ขัดกันบ้างมีความ
ในส่วนนี้ก็เป็นข้อเสีย
เอ่อ
ของในส่วนนี้
ข้อเสียหมายถึงว่ามันจะมี อ่า อะไรนะความคิดที่แตกต่าง
แตกต่างใช่ครับ
ทำให้การดำเนินธุรกิจอาจจะช้า
ขัดบ้างอะไรบ้างแบบนี้ครับผม
อ่าอ่าจะช้าแต่ธุรกิจนั้นจะมีความมั่นคง
ครับผมดีดีกว่า
กว่าธุรกิจ คนเดียวเพราะ
ครับผมดีกว่า
มันจะ ตั้งมาตรฐานเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็อย่างเช่นธุรกิจที่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้นมันมีกิจการอะไรบ้างพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็อย่างเช่นกิจการขายปลีกก็เริ่มแรกก็ ทำเป็นประเภทกิจการคนเดียวไปก่อนพอกิจการเริ่มเจริญไปเรื่อยๆ ก็ เปิดเป็นห้างหุ้นส่วนเพื่อจัดหาแหล่งทุนจากข้างนอกมา
อืม
ในส่วนนี้ก็พอมีหลายคนก็มีการบริหารที่หลากหลายหลายคนช่วยกันบริหารในส่วนนี้
แล้ว แล้วในการกู้ยืมมันง่ายไหมครับ
กู้ยืมมันก็ง่ายอยู่
อ๋อ ครับแล้วห้างหุ้นส่วน มีแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับ
ห้างหุ้นส่วนก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทครับ จะเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญและก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดครับผมสองประเภทนี้ครับ
อ๋อครับ ครับแล้ว ประเภท กิจการบริษัทมันเป็นยังไงบ้างครับ
ข้อประเภทของบริษัทก็เริ่มตั้งแต่คน3คนขึ้นไป แล้วก็จะมีคณะกรรมการ7คน ซึ่งคณะกรรมการจะ แต่งตั้งจากหุ้นส่วนของบริษัท ซึ่งจะเรียกว่า ผู้ก่อตั้งครับผม
ก็ รายการของเราก็จบ เพียงแค่นี้ก็จะเป็น ก็ขอบคุณคุณไพศาลนักวิชาการพาณิชย์ ชำนาญการ ก็ที่คลายปัญหาที่ทางบ้านได้มาถาม Business News ก็ขอบคุณที่ ให้ความรู้ยังรายการขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจความคิดเห็นของดารานะคะ ที่เข้ามาเยือนในมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ว่าถ้าเขามีโอกาสเขาจะเลือกประกอบธุรกิจอะไรและมีเหตุผลยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ
คือถ้าทำเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะเปิดในความรู้สึกอะนะคะคือเปิดเป็นเจ้าของธุรกิจคนเดียวแต่ถ้าเราจะเปิดการทำธุรกิจเนี่ยมันต้องมีจดนิติบุคคลเพื่อที่เราจะได้เอาค่าใช้จ่ายอะไรพวกเนี้ยไปลงบัญชีเป็นการหักลดหย่อนอะไรได้ ซึ่งการเราทำธุรกิจคนเดียวเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าเราไม่ต้องไปหนักใจกับ ส่วนร่วม
พี่อะพี่ชอบทำคนเดียวชอบทำธุรกิจคนเดียวก็คืออย่างเล่นหนังเล่นละครนี่ก็คือทำคนเดียวไม่ต้องเปิดเป็นบริษัทแล้วก็อันนี้ที่ทำอยู่ก็คือทำเป็นขนมเค้กทำเบเกอรี่ก็ทำกับภรรยาที่บ้านก็ทำเป็นคนเดียวคือธุรกิจที่ทำคนเดียวเนี่ยมันจะคล่องตัวนะครับ
อยากทำแบบเจ้าของคนเดียวค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคือมีความรู้สึกว่าถ้าทำกันหลายคนมันก็ต้องมากความคิดแล้วด้วยตัวเราเองเราก็เป็นคนที่แบบว่า ถ้าเราก็ไม่รู้บางครั้งธุรกิจหลายหลายธุรกิจที่เห็นเขาทำกันเป็นกลุ่มๆก็เสียเพื่อนกันเยอะอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบว่าถ้าทำได้คนเดียวถ้าเราคิดเองได้เราก็ทำของตัวเราเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะผลสำรวจที่ได้มานะคะ อันดับหนึ่งก็พบว่าเป็นธุรกิจประเภทเจ้าของคนเดียวค่ะ เพราะจัดตั้งง่ายและใช้ต้นทุนในการก่อตั้งต่ำค่ะ และอันดับ ที่สองนะคะก็เป็นบริษัทเพราะว่ามีความน่าเชื่อถือมากกว่า เจ้าของคนเดียวค่ะ อันดับสุดท้ายนะคะก็คือห้างหุ้นส่วนเพราะว่าจะก่อตั้งได้ยุ่งยากซับซ้อนค่ะ ค่ะ การเลือกธุรกิจแต่ละคนก็มีความแตกต่างกัน คนก็มีเหตุผลที่แตกต่างกัน งั้นเราไปฟัง ผู้รู้ผู้ที่ให้คำตอบว่าควรเลือกธุรกิจประเภทใดดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้คำตอบกับเราแล้วค่ะนั่นคืออาจารย์มานพศรีเหลืองค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะในปัจจุบันเนี่ยมีธุรกิจที่ก่อตั้งอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวห้างหุ้นส่วนแล้วก็บริษัทจำกัดอยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยอธิบายถึงลักษณะของธุรกิจแต่ละรูปแบบนี้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่จะประกอบธุรกิจในอนาคตได้ไหมคะ
โอเคครับกิจการเจ้าของคนเดียวเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของเพียงคนเดียวเงินทุนก็เป็นของเขาเพียงคนเดียวดังนั้นเงินทุนจะน้อยไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าเจ้าของคนเดียว ผู้ช่วยในการตัดสินใจก็มีแค่เพียงคนเดียวดังนั้นก็ไม่ค่อยมีคนช่วยคิดเท่าไหร่ก็เขาตัดสินใจของเขาคนเดียว อันนี้คือข้อด้อยนะของกิจการเจ้าของคนเดียว แต่ข้อดีก็คือเขาทำอะไรคล่องตัวเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำนะอยากจะซื้ออันนั้นมาขายซื้อนั่นนี่อะไรเงี้ยเขาตัดสินใจของเขาคนเดียวมันคล่องตัว กิจการของคนเดียวเนี่ยเสียภาษีจาก เงินได้สุทธิคือในอัตราก้าวหน้าคำว่าอัตราก้าวหน้าคือ มีรายได้มากเสียมากมีรายได้น้อยเสียน้อยเขาเรียกว่าอัตราก้าวหน้านะเสียภาษีจาก ในนามของบุคคลธรรมดาก็คือเจ้าของกิจการนั่นเอง ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ยมันมีหลายประเภท คือมันอาจจะเป็นห้างส่วนสามัญนิติบุคคลก็ได้ห้างส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยเสียภาษี จากกำไรสุทธิเพราะว่าสถานภาพเขาก็คือนิติบุคคลนั่นเอง ถ้าเป็นห้างส่วนสามัญ ถือว่าเป็นคณะบุคคลก็จะเสียภาษีจาก เงินได้สุทธิ เสียตามอัตราก้าวหน้านะถ้าเกิดเป็นห้างส่วนจำกัดถือเป็นนิติบุคคลก็เสียภาษีจากกำไรสุทธิ จะเห็นว่าแค่เพียงห้างส่วนอย่างเดียวเนี่ยมี3ลักษณะเลยใช่ไหม บางลักษณะเสียภาษีตามอัตราก้าวหน้า บางลักษณะเสียภาษีจากกำไรสุทธิ เข้าใจคำว่า เงินได้สุทธิกับกำไรสุทธิไหมครับมันเป็นยังไง กรณีที่เป็นกิจการเจ้าของคนเดียวเนี่ยเสียภาษีตามอัตราก้าวหน้าใช่ไหม คำนวณจากเงินได้สุทธิ เงินได้สุทธิก็คือนะโดยคร่าวๆนะครับก็คือการนำเงินได้ทั้งปี หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนก็จะกลายเป็นเงินได้สุทธิเมื่อมีเงินได้สุทธิแล้วเอาเงินได้สุทธิ นั้นเนี่ยไปคูณอัตราภาษีแบบก้าวหน้า นะก็จะกลายเป็นภาษีที่ต้องเสีย แต่ถ้าเกิดเป็น นิติบุคคลเนี่ยเสียภาษีจากกำไรสุทธิคำว่ากำไรสุทธิก็คือเอารายได้ทั้งปีหักค่าใช้จ่ายทั้งปีถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายคือกำไร แล้วก็เอากำไรตรงนั้นไปคูณอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคล แต่ถ้าเกิดกิจการนั้น มีรายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่ายถือว่าขาดทุน ก็ขาดทุนก็ไม่ต้องเสียภาษีนะอันนี้คือเวลาที่เราจะคำนวณเสียภาษีอะถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลเนี่ยกำไรถูกคำนวณเสียภาษีแต่ถ้าเกิดขาดทุนไม่ถูกคำนวณเสียภาษี นี่ผมอธิบายถึงห้างส่วนใช่ไหมฮะว่ามันมีหลายลักษณะคราวนี้ถ้าเกิดเป็น ห้างหุ้นส่วนเนี่ยเราต้องรู้ว่ามันจะต้องมีผู้ร่วมก่อการตั้งแต่2คนขึ้นไปดังนั้นการเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ยก็จะมีคนช่วยคิดช่วยทำอะไรมากกว่ากิจการเจ้าของคนเดียวเงินทุนก็ต้องมากกว่าเพราะว่ามีคนมาร่วมหุ้นหลายคน ดังนั้นข้อดีของห้างส่วนดีกว่ากิจการเจ้าของคนเดียวก็คือเงินทุนเพิ่มมากขึ้นมีคนช่วยคิดนะแต่บางทีการที่มีคนช่วยคิดมากอาจจะ ดึงกันอาจจะ ทำอะไรไม่คล่องตัวเท่ากับกิจการเจ้าของคนเดียวอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อด้อยของห้างส่วนนิดหน่อยนะ ส่วนบริษัทจำกัดเนี่ยก็คือมีผู้ร่วมก่อการตั้งแต่3คนขึ้นไป ดังนั้นเงินทุนก็จะมากขึ้นแล้ว บริษัทจำกัดนั้นสามารถระดมทุนโดยเป็นบริษัทมหาชนนำหุ้นออกขายได้สามารถระดมทุนได้ง่าย บริษัทจำกัดถือเป็นนิติบุคคล เสียภาษีจากกำไรสุทธิเหมือนกับห้างหุ้นส่วนที่เป็นนิติบุคคลนะ นี่คือลักษณะของ3การก่อตั้งธุรกิจ กิจการของคนเดียวห้างส่วนและบริษัทจำกัดข้อดีข้อด้อยเมื่อกี้ผมก็ได้พูดไปแล้ว บริษัทจำกัดนี้ข้อดีก็คือ ก็เงินทุนเยอะมีผู้ช่วยคิดใช่ไหม ส่วนข้อด้อย ก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยคือเงื่อนไขทางกฎหมายอะไรเงี้ยหรืออาจจะต้องจัดทำบัญชีที่มันมีกฎระเบียบเยอะกว่าพวกกิจการเจ้าของคนเดียว
แล้วถ้าจะก่อตั้งธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะเราจะเลือกก่อตั้งธุรกิจแบบใดดีคะ
ถ้าจะก่อตั้งธุรกิจถ้าเกิดถามในมุมมองผมนะครับก็ควรจะต้องก่อตั้งเป็นนิติบุคคลอาจจะเป็น ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลหรือห้างส่วนจำกัดหรือเป็นบริษัทจำกัดก็ได้เพราะว่าพวกนี้เสียภาษีจากกำไรสุทธิ เหตุผลที่ควรจะต้องเป็นนิติบุคคลก็เพราะว่า ข้อที่1การเป็นนิติบุคคลเนี่ย มีความน่าเชื่อถือในการ ดำเนินธุรกิจเวลาเราทำธุรกิจกับคู่ค้าเราเนี่ยหรือเราจะประมูลงานหรือเราจะติดต่อการค้ากับต่างประเทศเนี่ยความน่าเชื่อถือมันดีกว่ากิจการเจ้าของคนเดียว 2การเป็นนิติบุคคลเนี่ย เวลาที่เราต้องการขยายกิจการเนี่ย เราสามารถ ไปขอสินเชื่อจากธนาคารเนี่ยมันดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากิจการเจ้าของคนเดียว ธนาคารจะปล่อยสินเชื่อได้ง่ายกว่าความน่าเชื่อถือมันมีนะเพราะว่าการเป็นนิติบุคคลจะต้องมีการจัดทำบัญชีใช่ไหมจะต้องมีความโปร่งใสมากกว่ากิจการเจ้าของคนเดียวดังนั้นไปขอกู้ยืมเงินจะขยายกิจการจะไปขอกู้หรือจะระดมทุนมันง่ายกว่ากิจการเจ้าของคนเดียว และ3ประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าการเป็นนิติบุคคลเนี่ยนะ มันช่วยประหยัดภาษีมากกว่ากิจการเจ้าของคนเดียว
เราประหยัดภาษียังไงอะคะ
ผมก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเสียภาษีตามอัตราก้าวหน้าเช่นกิจการเจ้าของคนเดียวหรือห้างส่วนสามัญที่ไม่ได้จดทะเบียน กลุ่มที่2เสียภาษีจากกำไรสุทธิเช่นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือบริษัทจำกัดอันนี้เสียภาษีจากกำไรสุทธิ2กลุ่มนี้เสียภาษีในอัตราที่ไม่เท่ากัน ผมบอกว่าถ้าเป็นนิติบุคคลมันประหยัดกว่าใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูนะครับเอากลุ่มนี้ก่อนที่มันไม่ใช่นิติบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยจะเสียภาษีตามอัตราก้าวหน้าคือมีมากเสียมากมีน้อยเสียน้อยเช่น1บาทถึง 150,000 ได้รับการยกเว้น 150,000 ขึ้นไปถึง 300,000 เนี่ย 5% 300,000 ถึง 500,000 10% อะไรเงี้ยเรื่อยๆมานะจนมาถึงขั้นที่สูงสุดก็คือ4ล้านขึ้นไปเสีย 35% 35% นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกนิติบุคคลเนี่ย อัตราหลักๆของเขาคือเสีย 20% จากกำไรสุทธิ คืออันนี้ผมกำลังพูดถึง พวกนิติบุคคลที่เป็นขนาดใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก SME เนี่ยก็มีช่วงของเขาอยู่เช่น 300,000 บาทแรกของกำไรสุทธิเนี่ยได้รับการยกเว้น ส่วน 300,000 ถึง 1 ล้านเนี่ยเสีย 15% เกินกว่า 1 ล้านเสีย 20% สุดท้ายก็คือถ้าเป็นนิติบุคคลยังไงเสียอยู่ที่ 20% แต่ถ้าเกิดเป็น อัตราก้าวหน้าเสียที่เท่าไหร่ 35% ดังนั้นลองดูอันนี้เสีย 35 ให้กับรัฐ อันนี้เสีย 20 ให้กับรัฐ อันไหนประหยัดกว่า อันนี้ประหยัดกว่าเพราะเสียแค่ 20 ใช่ไหมอันนี้คือที่มาที่ผมบอกว่ามันประหยัดภาษีกว่า คือในกรณีนี้เราต้องเข้าใจว่า ถ้าเราคิดว่ากิจการของเราเนี่ยมีรายได้น้อย เราควรจะต้องเป็น กิจการที่เสียภาษีตามอัตราก้าวหน้า เช่น ถ้าเกิดคุณคิดว่ารายได้ต่อปีของคุณเนี่ยไม่ถึง 750,000 คุณก็จะเสียอยู่ในเรทที่ไม่เกิน 15% นะ ดังนั้นคุณก็จะ เสียภาษีน้อยอ่ะ ถ้าเกิดรายได้คุณน้อยใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่า ธุรกิจของคุณเนี่ยมีรายได้ เป็นหลักล้านขึ้นไปเนี่ย คุณไปเป็นนิติบุคคลดีกว่า เพราะคุณเสียอยู่ที่ 20% เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีรายได้หลายล้านเลย แล้วคุณไปเสีย ภาษีตามอัตราก้าวหน้า คือคุณเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวอ่ะ คุณมีรายได้หลายล้าน แปลว่าคุณจะต้องเสียอยู่ที่ขั้น 35% เลยใช่ไหม เพราะบอกว่า 4 ล้านขึ้นไปเสีย 35% นะ ดังนั้นในการวางแผนภาษีคือ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณมีรายได้น้อย ไม่ถึง 750,000 คุณจะเสียไม่ถึง 20% คุณเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวไป ถ้าเกิดคุณคิดว่าในอนาคตธุรกิจของคุณจะมีรายได้เยอะๆเนี่ย คุณเป็นนิติบุคคลดีกว่า เสียแค่เพียง 20% จากกำไรสุทธิเอง นะ อันนี้คือ ประหยัดภาษีกว่า
แล้วถ้าเกิดขาดทุนล่ะคะทั้งสองแบบต้องเสียภาษีไหม
ถ้าเกิดเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวเนี่ย เงินได้สุทธิของเขา ไม่ถึง 150,000 เนี่ย ก็ไม่ต้องเสีย ถูกป่ะ ถูกยกเว้น ถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลเนี่ย ถ้าเกิดคุณขาดทุนเนี่ย คำว่าขาดทุนหมายถึงอะไรฮะ รายได้น้อยกว่าค่าใช้จ่ายคุณขาดทุนเนี่ยนะ คุณก็ต้องเสียภาษีเลย ก็จะแตกต่างกัน อันนี้รายได้ไม่ถึงฐานก็ไม่ต้องเสีย อันนี้ขาดทุนก็ไม่ต้องเสีย หรืออันนี้ถ้าเกิด อะไรอะกำไรไม่ถึง 300,000 ก็ไม่ต้องเสียด้วยใช่ไหม กรณีที่เป็น SME
ค่ะแล้วถ้าบริษัทจำกัดมันดีกว่าค่ะแล้วทำไม ยังมีคนทำกิจ ธุรกิจด้วยแบบเจ้าของกิจการคนเดียวอะคะ
ถ้าบริษัทจำกัดมันดีกว่าใช่ไหมเมื่อกี้ผมพูดถึงบริษัทจำกัดมันดีกว่าใช่ไหมหรือผมอาจจะบอกว่านิติบุคคลมันดีกว่าเพราะมันเสียภาษีจากกำไรสุทธิในอัตราที่ต่ำกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อัตราก้าวหน้าใช่ไหมเธอก็ถามว่า ทำไมยังมีกิจการเจ้าของคนเดียวอยู่
ใช่
ประเด็นแรกนะผมคิดว่า เจ้าของธุรกิจอาจจะไม่รู้เรื่องหลักการตรงนี้ก็ได้ นะบางคนที่ไม่เรียนบัญชีมาก็อาจจะไม่รู้ว่าจะวางแผนภาษียังไงใช่ไหมเขาก็ไปจดทะเบียน ที่มันเป็นร้านค้าง่ายดี แต่เกิดเขารู้ว่ามันมีข้อดียังไงเนี่ยเขาอาจจะไปเป็นบริษัทจำกัดหรือเขาอาจจะคิดว่ารายได้ของเขาน้อยก็ได้เขาก็เลยบอกว่าเมื่อรายได้ฉันน้อยฉันไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นบริษัทจำกัดก็ได้เพราะรายได้น้อยก็อยู่ในเรทของอัตราก้าวหน้าเสียแค่ 10% 15% ใช่ไหม แต่อีกเหตุผลหนึ่งก็ผมคิดว่านะ การที่เป็นบริษัทจำกัดหรือเป็นนิติบุคคลมันอาจจะมี ต้นทุนในการดำเนินธุรกิจมากกว่ากิจการเจ้าของคนเดียว หรือบริษัทจำกัดอาจจะมีต้นทุนสูงกว่าห้างหุ้นส่วนก็ได้ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราจะก่อตั้งธุรกิจร้านค้ามาเนี่ยเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวเนี่ย เราจะเสียค่า ธรรมเนียมในการจดทะเบียนเป็นร้านค้าแค่เพียง50 บาทต่อ1ร้านค้า ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ยจะเสีย 1,000 บาทต่อทุนจดทะเบียนของห้างเนี่ย ที่1ล้านบาท คือ1ล้านบาทของทุนจดทะเบียนเสียค่าธรรมเนียม 1,000 บาท แล้วลองคิดดูถ้าเกิดทุนจดทะเบียนของห้างเราเยอะเราก็ต้องเสีย ต้นทุนในการก่อตั้งเยอะใช่ไหม หรือถ้าเกิดเป็นบริษัทจำกัดเนี่ย ทุนจดทะเบียน1ล้านต่อค่าธรรมเนียม 5,000 บาท นอกจากนี้บริษัทจำกัดยังต้องเสียอีก500 บาท ต่อทุนจดทะเบียน1ล้าน เสีย500 บาทต่อทุนจดทะเบียนสำหรับ ค่าทำหนังสือบริคณห์สนธิจะเห็นว่าบริษัทจำกัดมีต้นทุนเยอะเลยแค่ก่อตั้งเนี่ยก็เสียอะไรบ้างค่าธรรมเนียมที่สูงกว่าและเสียค่าหนังสือบริคณห์สนธิอีกใช่ไหมมีต้นทุนในการก่อตั้งธุรกิจที่เยอะกว่า กิจการของเดียวกับห้างส่วน นอกจากนี้เนี่ยการเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยมันจะต้องมีการจัดทำบัญชีเป็นไปตามกฎหมายที่ค่อนข้างเคร่งครัดนะก็จะต้องรู้เรื่องกฎหมายมากขึ้น และเวลาทำบัญชีในรอบปีเนี่ยก็ต้องมีการจ้างผู้สอบบัญชีมาแสดงความเห็นในงบการเงินก็มีต้นทุนในการจ้างผู้สอบมาแสดงความเห็นแล้ว ถ้าเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยจะต้องจ้างผู้สอบบัญชีรับอนุญาตมาแสดงความเห็นในงบการเงินของตนในกิจการของตน ถ้าเป็น ห้างหุ้นส่วนเนี่ยก็จ้างผู้สอบบัญชีภาษีอากรมา แสดงความเห็น ในงบการเงินของตนนะจะเห็นว่า ห้างหุ้นส่วนผู้สอบบัญชีคนหนึ่งฮะถ้าเกิดเป็นบริษัทจำกัดก็อีกประเภทหนึ่ง ผู้สอบบัญชีภาษีอากรอยู่ภายใต้สังกัดของกรมสรรพากรแต่ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนั้นอยู่ใน สังกัดของสภาวิชาชีพบัญชีต้นทุนค่าจ้างก็ต่างกัน สงสัยไหมว่า ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเนี่ยสามารถไปเซ็นงบการเงินของห้างส่วนได้ไหม เมื่อกี้ผมบอกว่าผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนั้นเซ็นของบริษัทจำกัดใช่ไหมผมถามว่าผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเธอคิดว่าสามารถไปเซ็นงบการเงินให้ห้างส่วนได้ไหม
ได้
น่าจะได้เพราะว่าผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนั้น ค่อนข้างที่จะมี หน้าที่ความรับผิดชอบที่ กว้างกว่า แต่ในมุมกลับกันนะ ผมบอกว่าผู้สอบบัญชีภาษีอากรแสดงความเห็นในห้างส่วนได้เธอว่าผู้สอบบัญชีภาษีอากรแสดงความเห็นในบริษัทจำกัดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าหน้าที่งานของผู้สอบบัญชีภาษีอากรมันเล็กกว่าดังนั้นเมื่อตัวเองทำงานเล็กจะไปแสดงความเห็นในบริษัทจำกัดนั้นมันไม่ได้ ต้นทุนของการจ้างก็ไม่เท่ากันใช่ไหมห้างส่วนกับ บริษัทจำกัดต่างกัน อันนี้ก็คือ ต้นทุนที่ นิติบุคคลมัน เสียแพงกว่าที่ไม่ใช่นิติบุคคล ก็แม้มันจะมีข้อดีสรุปเลยแม้ว่าบริษัทจำกัดจะมีข้อดี มีความน่าเชื่อถือขยายกิจการได้ง่าย แล้วก็ประหยัดภาษีกว่าแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขในการปฏิบัติที่ค่อนข้างยุ่งยากกว่าแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะได้ความน่าเชื่อถือและประหยัดภาษีก็ เป็นบริษัทจำกัดซะหรือเป็นนิติบุคคลซะ ก็ น่าจะดีกว่านะถ้าเกิดถามในมุมมองผมนะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มานพสีเหลืองมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็รายการ Business News ก็ จบรายการ ไปแล้วครับ ก็ความรู้ที่ให้ไปก็ ทางบ้านก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ก็ขอบคุณครับ ยกมือเลย
ขอบคุณครับ
อ่ะ
แบบ
ถ้ายกมือ
พร้อมกันอ่ะ
นี่
พร้อมกันเลย นับหนึ่งสองสามสี่แล้วมือเลย
หนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พอแล้ว
การ Business New เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ได้ความรู้
โอเค
มาเยอะเหมือน
ปีเลือกได้แล้วยังว่าจะเอาธุรกิจประเภทไหน
โอ้ตอนนี้ก็เลิกได้แล้วครับ มันจะเป็นธุรกิจประเภทเจ้าของเดียวชื่อว่ารู้ป่ะ20 บาทชื่อร้าน
อ๋อโอเคโอเคได้
ก็ขอบคุณนะครับที่ให้คำปรึกษา ให้ความรู้ ให้ผมได้มีแนวคิดที่จะทำธุรกิจขอบคุณครับ
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
ครับ